ต้องพย
หุยดูพี่กิตดีเตรียมของมาแล้วเนี่ย
แกดูดิมันมีพนักงานอีเกียตัวนึงอะเดินอยู่แถวนี้ด้วยอะ
เออไม่เป็นไรหรอกเขาคงขึ้นบ้านต้นไม้ของเราไม่ได้เพราะมันสูงน่ะ
เออก็จริงก็จริงก็จริง
ว้าว
แล้วขึ้นตรงนี้อ๋อโอ้
จากนั้นเนี่ยเราจะต้องทำเป็นบันไดขึ้นไปวนไปตรงกิ่งนะทุกคนฟ้าคิดว่าวันนี้เราเนี่ยจะเสกกันเลยดีไหม
ก็
เพราะว่า
เสก
ดีนะ
โปรเจกต์ของเรามันใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่จริง
โอเค อันนี้คือขึ้นทางนี้เหรอ
ไปละ
เฮ้ยรู้สึกรักธรรมชาติขึ้นมาเลย
ห้องแรกนี่เราอาจจะไม่ต้องใหญ่มากแม้เป็นห้องพักเนาะ
ได้
Okay.
พาเลทไหนอะพาเลทอยู่ไหน
กดตัววีพี่ที่พาเลทมันจะเพิ่มขนาดเพิ่มจำนวนขึ้นมา
อ๋อ โอเคตรงนี้อ๋อเป็นบันไดสวยงาม
ฮึบ
ปางต่อไป
ได้เลย
เดี๋ยวตามต่อบันไดแป๊บนึงนะเราจะสร้างแบบเป็นชั้นชั้นชั้นแล้วก็วนขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะคะ
อืม
แล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยจะมีความพิเศษอยู่ด้วยเอ๊ะแล้วทำไมต้นไม้ตรงนั้นมันมีต้นใหญ่อยู่ตรงนู้นด้วยอะ
เออฉันหยิบผิดน่ะฉันก็เลยคิดว่าหรือว่าจริงๆแล้วที่นี่มันจะไม่ใช่บ้านต้นไม้ธรรมดามันจะคือป่า
อ่ะ อเมซอนเหรอ
เอาเป็นป่า
ที่นี่คืออเมซอนใช่ไหม
ป่าดงดิบนะ
ใช่ฮะเราจะทำป่าดงดิบไปด้วยเลย อุ๊ยอย่างนี้หยิบพลาดอีกแล้วว้าย
ปางทำป่าดงดิบอะ
หนูหยิบพลาดอ่ะ อุ๊ยอันนี้เยอะไปแล้วนะเนี่ย
มีก้านไม้นะก้านกิ่ง
หนูว่ามันเยอะหน่อยกว้างไป
ออกกว้างอะ
กว้างไปกว้างไป
นิดนึง เราลบอันนี้ออกก่อนดีกว่า
ลบชั้นนอก
เออใช่ใช่เนี่ยเอาออก
เดี๋ยวพี่หาไฟมาติดตรงต้นไม้ก่อนมองไม่เห็นเลยมันมืดมาก
เออเราต้องหาไฟนะไปหาไฟเพิ่มเหนือ
เคพี่
เอาไฟส้มหรือไฟขาวดิ
เอาไฟส้มก็ดีนะ
อืมแล้วแต่
ส้ม
จะได้
เลย
ส้มส้มส้ม
สบายตาหน่อย
โอเคงั้นไฟเขียว พูดเลย
ขอบคุณมาก
ถามเพื่อ
นี่พี่แดง อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยอยู่ตรงกิ่งพอดีเลยอะ
ปึ๊บเฮ้ยสวยสวยสวย
แถวนี้เนี่ยพนักงานมันยังไม่ค่อยมานะเราก็ค่อยๆสร้างไปก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเลย
ฉันแอบเห็นตัวหนึ่งแล้วอะ
เนี่ยอยู่นี่พี่เจอตัวขาลีบตัวหนึ่ง
ไปแอบเห็นได้ไงเนี่ย ฮึบ ฮึบ
ฮึบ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 
อ่า
วางโหลดวางโหลด โอเคถ้าอย่างนั้นตอนนี้ฉันคิดว่ามันน่าจะต่อขึ้นไปข้างบนได้แล้วนะ
ได้ดิ นี่ประมาณนี้เลยเห็นปะ
แล้วแกจะต่อตรงไหนตรงนี้เหรอ หรือว่าจะต่อชั้นในดีฉันว่าชั้นในก็สวยกว่านะ
อืม ได้ดิเอาดิอะ ใครเอ่ยทำบ้านต้นไม้พังในเวลาเดียวกัน
ใครอ่ะ
ไปทำไมอ่ะมันเป็นอะไรพังอ่ะเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
หนูหยิบหนูหยิบต้นไม้อีกแล้วอ่ะ
<laughs>
สรุปเราสร้างใช่ไหมไม่ใช่พัง
คือยังไงก็แล้วแต่นะพี่ต้องกันหนูออกจากบ้านต้นไม้นะเพราะว่าหนูว่านักทำลายมือหนึ่ง
เหมือนจะพัง
หุยตอนนี้สวยมากเลยพี่
อุ้ยตกใจตกใจตกใจเซ็งดึงมาทำไม
ไม่กดผิด
ทำอะไรเหรอ
เอาล่ะไอ้พวกพระเจ้ามือใหม่ทั้งหลาย
ตกใจ
มือใหม่มากเลยน่ะเรายังงง
แล้วดึงพี่ไป
ประมาณนี้ประมาณนี้ฉันว่าสวยอยู่
ประมาณนี้น่าจะต้องเป็นชั้นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะ
ใช่
แต่ฉันขออนุญาตแล้วกันนะเพราะว่ามันมองไม่เห็นเลยเลยอะดิ
โอ้นี่เราปีนใบไม้ได้นี่
เราปีนได้นิดหน่อยฮะเพราะว่าต้นไม้มันค่อนข้างที่จะแข็งแรงอ๋อ
เห็นแล้วอยากกินสลัดผัก
ไม่ห้ามกิน
หาไฟก่อนนั่นมันต้นไม้มันเยอะอะไรขนาดเนี้ย
ฉันว่าชั้นเนี้ยประมาณเนี้ยก็พอน่าจะพอแล้วนะปางแล้วแกสร้างบันไดขึ้นไปเลยดีกว่า
อ๋อได้ดิ โอเคได้
เราสร้างแบบว่าอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วเราก็ทำเป็นห้องๆดีกว่าเพราะว่าเราน่าจะต้องทำหลายชั้นมากๆอาจจะมีสักประมาณ4-5ชั้นได้เลยนะเนี่ย
ได้ดิ หยิบผิดอีกแล้ว
<laughs> อะไรวะเนี่ย
<chuckles>
ผิดทุกรอบ
หยิบผิดอีกแล้ว พี่สร้างกันแล้วหนูหยิบผิดตลอดเลยอ่ะทำไม
สู้ๆนะปราง เฮ้ยใครสร้างบันไดวะโคตรเท่ ผมขอมอบรางวัลโนเบลให้คุณ
รางวัลโนเบลอะ
สาขาสันติภาพ
จริงเหรอขอดูหน่อยขอดูหน่อยบันไดพี่กิตอะนะ
ชั้นล่างชั้นล่างสุดชั้นล่างสุด
โห
มันเดินง่ายๆไงไม่ต้องโดด
พี่แจง
ฮะ
พี่กิตทำแบบรางบันไดแบบว่าเดินง่ายสุด
ไหนดูดิ
ว้า
ไม่ต้องโดด
ดูดิ
ว ลองเดินดูดิ
ว้าวสุดยอดพี่กิต
ว้า วดีมาก
ว้า วโคตร
เฮ้ย
เห็น
ดีอะ
เห็นแต่ละคนบอกว่าตกบ่อยเหลือเกินพี่เลยเออบันไดอย่างนี้น่าจะดีกว่านะ
งั้นพี่แจงแกขึ้นไปทำเลยเดี๋ยวฉันว่าฉันมีสิ่งที่ฉันอยากจะทำแล้ว
แต่ฉันช่วยทำบันไดให้มัน สวยงามดีกว่า
เฮ้ยไม่มีใครต่อบ้านขึ้นไปเลยเหรอได้ฉันเองฉันเอง
ยัง ต้องขีดมาติดอะไรทับๆตรงนี้ปะเนี่ย
มาพี่ไม้ เราสองคน ต่อบันไดเพิ่มขึ้นไปกันดีกว่า
ได้เลย
ฉันซ่อมบันไดแป๊บ
เออตรงส่วนของบันไดอันนี้เนี่ยมันก็ต้องประมาณนี้เนาะ เออ นี่ อุ้ยแล้วเราจะออกไปยังไงให้มันแบบสามารถออกไปได้อ่ะ
ออกยังไงเหรอ
เลย
หมายถึงจะวนเหรอ
ใช่ใช่ใช่เราจะวนออกไปด้านนอกอะ
ว่าตรงนี้ มีสิทธิ์ตกกันแน่นะทำบันได
ครับ
ทำรั้วด้วยนะ
โอ้ยหยิบผิดอีกแล้ว
<laughs>
ไอ้ฟาง
อ๋อต้นไม้เต็มไปหมด ป่า มันจะเป็นป่ายักษ์อะนะ
หนูว่ามันเป็นป่าได้จริงๆนั่นแหละ
ไม่มีใครหยิบผิดเลยนอกจากเธอ
มีใจแอบหยิบผิดครั้งหนึ่ง
อุ๊ยแถวบ้านเราป่าเยอะจังเลยอ่ะ
ฝีมือแกทั้งนั้นเลยอะ
<chuckles> อุ๊ยเอาแก้วบันไดออก
เดี๋ยวสิฉันทำอยู่
เดี๋ยวค่อยทำไม่ได้หรอบ้านก็ยังไม่เสร็จ
ทำไปเลย
โหยังไม่ได้ต่อผนังอะไรสักอย่างแต่ฉันอยากทำให้ขึ้นสูงถึงยอดได้แล้วอ่ะมันใกล้จะถึงได้แล้วถอบันไดสักอัน
แล้วแกมายืนบังเพื่ออะไรเนี่ย
เอาก็จะขึ้นนะ โอ้พี่กีดโดนดูอ่ะ ว้าวเป็นไงล่ะ อุ้ยพี่ไม้ทำบันไดให้ด้วยอ่ะมาดิไอ้ปางจัดเลย
เออสร้างเลยเดี๋ยวสร้างต่อเองจะได้ไม่หล่น
ครับ
แต่ทำไมต้น <laughs> ไม้เป็นสิบวะตอนนี้ <laughs> รอบๆ
ไม่มีอะไรหรอกพี่พวกพี่อย่าคิดกันเยอะเกิน
หันไปเจอแต่ป่าคุณ
ไม่ใช่ป่าพี่คิดมากกันไปเองทั้งนั้นแหละนะ
2 hours later.
เอาล่ะเราต้องค่อยๆสร้างกันให้มันกลายเป็นบ้านที่สวยงามให้ได้
ให้ได้
ฮึบ ให้ได้
เอ๊ะอันนี้ชั้นของเราหรือเปล่า
<chuckles>
อันไหนชั้นเราวะ งงหมดละ
แล้วมันมี5ชั้นนะ
เกิดการสับสนเหรอ เอามาแล้วมีใครอยากได้ไหม อุ้ย
แกเอาเสกไว้เดี๋ยวฉันลงไปเอาเองเอ้ยขึ้นไปเอาเอง
คือข้างล่างสุดเลยนะปางอยู่ข้างล่างสุดเลยนะ
หนูโยนไปแล้วไม่รู้ไปไหนอุ้ย
อุ้ย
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 เฮ้ย
มองไม่เห็น
แต่พอมันตอนกลางคืนอะเวลามันมีไฟส่องตามข้างทางเนี่ยทำให้บ้านต้นไม้ของเราดูหรูมากเลยนะวางวางวางเดี๋ยวฉันเอาไปเอง
โอ้สวยงามอารามแท้แรตะลึง
นี่ฉันอ่ะได้ทำลูกบอลอันนี้เอาไว้ใช่ป่ะฉันน่ะกะว่าฉันจะทำเป็นแบบสิ่งนั้นอ่ะ เฮ้ย พี่แดง
อะไร
เฮ้ยใครมา
Excuse me มา
เฮ้ยคิวมีอยู่ไหนอะ
เออให้มันมาไปก่อนไม่เป็นไรหรอก
มันไล่ต่อยพี่อยู่
ไม่พี่กิตไม่มีใครช่วยพี่ได้หรอก
สู้ๆนะ
พี่ต้องสู้มัน
พี่สู้มันดิพี่สู้มัน
มันต่อยตะไม้อยู่ตะไม้ผลักลงไป
อย่าให้มันขึ้นบ้านดิพี่มันขึ้นบ้านมันได้ไง
อุ้ย
ผลักมันผลักมัน
พี่แจง
สู้ๆนะ
พี่แจงฉันเล่นลูกบอลแกมาดูแกมาดู
เฮ้ย มันขึ้นมาไล่ตะไม้เหรอ อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันไล่ตีใหญ่เล้ย
โอ
นี่แหละผลักลงไป
ไหวหรือเปล่าพี่ไหวเปล่า
นี่ไงพี่ผลักมันอยู่
เนี่ยอยู่บนหัว
พูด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 
เฮ้ยเฮ้ย
ปางฉันว่านะตอนเนี้ยเราสองคนแบบนอนเถอะให้ผู้ชายเขากันบ้านไปแล้วกันไม่ให้พนักงานขึ้นมา
ไปดีกว่า
ยิ่งอยู่ชั้นบนนะตอนแรกฉันคิดว่าอยู่ชั้นล่างน่าจะปลอดภัยจากการตกจากความสูงแต่เอาจริงๆแล้วอยู่ชั้นบนนี่ก็ปลอดภัยเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างน้อยพนักงานก็เข้ามาไม่ถึง
ไม่ถึงจ้าฉันบอกเลยไม่ถึงจริง
โอ๊ยง่วงแล้วอ่ะ
มันถึงชั้นล่างก่อนไง
ๆยิ่ง
เฮ้ยฉันนอนก่อนนะฉันของฉันนี่แบบโอ้ปลอดภัยจังเลย
เฮ้ยมันถึง
เจอกันทุกคน
โอ๊ย พี่ไม
เอามาแจกเอามาแจก
แล้วพี่ไมค์ลากขึ้นมาเพื่อ
แจก
แกลากไปข้างล่างแกลากไปข้างล่าง
โอ๊ โอ๊ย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 พี่ไม้อะคนเลว
ต้อง บอกตะกิดเลยตะกิดลากมาก่อน
ผมยังไม่ได้ปิดประตูเลยมา
ไอ้ลากมาเผื่อทุกคน
งั้นเอาเป็นว่าหนูไปหาที่นอนจากต้นไม้ต้นอื่นแล้วกันนะฝันดีทุกคน
มันไดอะไรวะเนี่ยโคตรยาว
คือหนอนเรืองแสงเนี่ยมันต้องอยู่บนใบไม้ไงพี่
ดูของ
คือตอนนี้ฉันทำห้องนอนเสร็จแล้วเว้ย มีห้องนอนแล้วก็มีห้องนั่งเล่นนิดๆหน่อยๆแต่ว่าที่ฉันอยากทำนี่ก็คือจะเป็นพวกห้องครัวต่างๆ แล้วก็ที่กินข้าว อันนี้คือชั้นของฉัน นอกนั้นห้องน้ำเดี๋ยวฉันขึ้นไปเข้าห้องบนแล้วกันในปาง
ฮะ นี่เท่ากับว่าฉันจะต้องทำห้องน้ำด้วยเหรอเนี่ย
ทำก็ได้ ฉันฉี่ใส่ไม้ก็ได้
วู้ สุดยอด หนอนเรื่องแสง แบบเรื่องแสงจริงๆอ่ะ <chuckles>
ก็หนูบอกแล้วว่าหนูสร้างหนอนเรืองแสงอ่ะ
นั่นมันหนอนอะไรหิ่งห้อยวะนะไม่เข้าใจ
สียังไงหิ่งห้อย
ไม่พี่ไม่มีจินตนาการเอาซะเลย
ก็เป็นแสงแบบหิ่งห้อยไงแบบสะท้อนแสง
มันเกินปุยมุ้ยสำหรับการสร้างห้องในแบบฉบับของเรา
เยอะมากอลังอุ้ยใครโยนต้นใครโยนรั้วลงมาข้างล่างเต็มไปหมดเลย
ไอ้ปางอะดิ
ก็พี่บอกพี่จะเอาอ่ะ
<chuckles> ใครโยนลงมาเต็มไปหมด
ก็ตอนนั้นพี่บอกพี่จะเอาเนี่ย
โอ้
ไม่ใช่ไอ้รั้วที่ทำแบบตรงไอ้นี่ไงตรงทางบันไดอ่ะ
บางทีอะนะ มันก็หยิบพลาดไง บางที
ผิดพลาดแล้วสามารถเคลียร์ได้ด้วยการ
โยนทิ้ง
เยี่ยม
<laughs>
ออย
พี่หนูว่าพี่แจงเขาเกินไปว่ะ
ของจริง คือบ้านต้นไม้มันไม่จำเป็นต้องแบบว่าหรูหราหมาเห่าอะไรมากมายขนาดนั้นนะแค่แบบว่าเฮ้ยเราพอมีของเราสามารถอยู่ได้แล้วแบบดูให้มันดู minimal อะฉันว่ามันสวยมากแล้วนะ
เอาไหมสร้างบ้านหรือสร้างเทควะเนี่ย
อ๋อ
บ้านดิวะ
อย่างกับดิสโก้เทค
ฉันวางมือแล้วนะ
แกจะวางมือแล้วเหรอ
เฮ้ย ยอดอ่ะ
ใช่ฉันสวยแล้วสวยไหมพี่กิต
โอเคขอยืมไอ้นี่หน่อย
ไม่
มาก๊อปปี้ชั้นวาง มาก๊อปปี้ชั้นวาง
อะไรตะกิดมารบกวนบ้านผม
มัน แสบตา
<laughs>
เสร็จแล้ว
ทุกคนและในที่สุดตอนนี้เนี่ยบ้านต้นไม้ของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โฮอย่างสวยอะ
เฮ้ย ว้าว
ใหญ่มาก
อลังการเวอร์คือจะบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นบ้านที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยทำมาแล้วนะคะ
โอ้โห
ซึ่ง
ใช่
ข้างนอกว่าสวยแล้วข้างในเราการันตีเลยว่าสวยกว่าแน่นอนครับทุกคนพร้อมที่จะเข้าไปดูกันหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว
ค่ะถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่าวู้ฮู้
อลังการ
บรู
ทางขึ้นอยู่ไหนฝั่งไหนเนี่ยทางขึ้น
คือ จะบอกว่าบ้านของพวกเรานะคะเราแบ่งกันเป็นชั้นๆเลยจะมีห้องที่แบบเป็นห้องกลางห้องสันทนาการอะไรต่างๆด้วยแต่ว่าจะมีห้องส่วนตัวของพี่กิตของพี่ไมค์ของแจงแล้วก็ของปรางด้วยนะครับผม
อ่า
โอเค
ครับ
ตรงนี้ก็คือบันไดที่เราสามารถเดินขึ้นไปได้อันนี้คืออะไรอะ
อันนี้ อันนี้ห้องพี่ไง
ให้พี่กิตแนะนำเลยดีกว่ามาพี่กิตจัดไป
อ๋อ
นี่ห้องพี่ขั้นแรกก็คือแบบ
โอ้โหมีปืนด้วย
กันอีเกีย
โอ้โฮ
โอ้โหด่านแรกเลยอ่ะ
เนื่อง จะบอกว่าเนื่องจากห้องแรกเนี่ยต้องเจออีเกียบ่อย
ใช่ครับ
พี่ต้องเตรียมปืนไว้เพื่อยิงอีเกียเลยนะ
ครับผม
โอ้โห
เออแล้วก็มีเครื่องเล่นกับแพนกวินด้วยนะ
ฮะ
โอ้โฮ
ว้าว
มีเครื่องเกมเล่นกับแพนกวินด้วยนะ
มีตู้
อืม
สุดยอด
เย็นด้วยอ่ะสุดยอด
นี่ไม่มีฉลามมาด้วยอันนี้คือห้องพี่กิตนะคะทุกคนอุ๊ยมีตุ๊กตาหมีด้วย
ใช่ อ๋อมีแค่เนี้ยของพี่มีห้องพี่มีแค่นี้แต่ว่าห้องพี่มีส้วมนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไหนๆๆๆๆๆๆเออลืมไปเลย
เนี่ยส้วม
เรามาใช้ส้วมที่บ้านพี่กิตแล้วกันนะเพราะว่าจะไม่ได้ทำส้วมไว้
ก็
เออ
จะแบบว่าลมเย็นๆหน่อยอะกลางแจ้ง
เปิดโล่งเชียว
เปิดโล่งอะ
เปิดเกิน
ก็จะกลางแจ้งนิดนึงนะแบบว่าเอ้ยไอเกียร์มาก็ทักทายสวัสดีเซฮาย
อ๋อ
อ่
โคตรเจ๋งโคตร
สุดยอดสุด
า
แจ๋ว
ยอดอันนี้เน้นที่ส้วมพี่ไมค์เปล่า
ห้องต่อไปห้องใครอ่ะ
น่าจะห้องพี่
ยังเราต้องเป็นห้องกลางก่อนหรือเปล่าก่อนที่มันจะห้องตะไม้เนี่ย
เออเออเอออันนี้ห้องกลางหนูทำเอาไว้นี่มาดูเลยทุกคน
ว้า
อ่
เอ้ยส
วร้านผักเหรอ
า
วย
ผักสวนครัว
ใช่ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนของสิ่งที่เรากำลังทดลองอยู่ว่าทำไมต้นไม้เราถึงใหญ่ได้ขนาดนี้ เพราะว่าเราทำการทดลองนะคะ นี่เราแงะปืนออกมาทำเลย อันนี้ก็ได้ทดลองกับมะนาวเอาไว้นะ มันก็ใหญ่ขึ้นนิดๆหน่อยๆนะ
แต่ว่ามะนาวเนี่ยลูกใหญ่จัง
โอ้
อ่ะ
อุ้ย ใครกินอ่ะ
หิวอะขอกินนะ
เฮ้ย ไม่นะ
ฉั <chuckles> นหิวอะ
เดี๋ยวแกก็ตัวโตหรอกมะนาวมันมีสารขนาดไอ้หนอนตัวนั้นมันกินเข้าไปมันยังตัวใหญ่เลย
เออนั่นดิ
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ย
ฉันจะบอกว่าให้ฉันโตบ้างเถอะเพราะว่าทุกวันนี้ฉันแคระแกร็นมากเกินพอแล้ว
มีหนอน
โอเค
แค่
นี่นี่นี่
อุ๊ย
ระวังนะเป็นแบบนี้ขึ้นมาฉันไม่ช่วยนะ
มีหนอนด้วย
แล้วหนอนตัวอย่างใหญ่เลยอันนั้นคืออะไรกลมๆอะโดนัตนี่
ไม่ใช่อย่านะไม่อย่าทำน้องนะ
เอา
<laughs>
มันมืดแล้วดีนะที่บ้านของเราเนี่ยมันเปิดไฟสว่างโล่งโจ้งอะไม่งั้นเรามองไม่เห็นแน่เลยดีที่มีไฟนะ
อืม
โอ้จะไปดูบ้านพี่ไม้ได้ไหมเนี่ยมันมืดขนาดเนี้ย
เนี่ย
โอ้มาเลยมาเลย
ไปไปไป
บ้านพี่ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่
โอ้
โอ้โฮ
โอ้ย
โอ้โฮ
โอ้โห
ไง
บ้านพี่ไมค์โอ้โฮแสบตาเรียก
<laughs>
บอก
ว่าไม่สว่างเลยเรียกว่าแสบตาดีกว่าอะไรมันจะขนาดนั้นน่ะ
บอกกันนะถ้าเกิด ค่าไฟเดือนนี้ขึ้นคือห้องตะไมเลยนะ
เอ
ใช่ครับ
อ
แสงสีเสียงนี่คือจัดเต็มจริงๆขอโทษนะคะนี่คือห้องหรือผับครับ
คือบ้านเนี้ยหลังจากที่ ไม่ใช่หลังจากที่เราวิจัยต้นไม้ข้างล่างใช่ไหม
อืมแซ่บมาก
อ่ะ
อ่า
เราก็ขึ้นมารักษาดวงตาข้างบน เพราะว่า
อ๋อ
นี่คือรักษาดวงตาเหรอ
ส่องต้นไม้เยอะอาจจะแบบแสบตาอย่างเงี้ยขึ้นมารักษาต้อกระจกข้างบน
นี่น่าจะพังดวงตามากกว่ารักษานะ
<laughs> ในการยืนจ้องอย่างนี้
นั่นน่ะสิ
เออ
ไป
โอ้
เราไปกันที่
มี
ต่อไปชั้นต่อไปนี่ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นอะไรแต่รู้สึกว่าอาจจะเป็นห้องกลางหรือเปล่า
ของใครครับของใคร
ไม่แน่ใจอะ
ไปห้องกลางร้านอาหารนี่
เฮ้ยห้องกลาง
ว้าวกินอาหารนี่มา
อันนี้เนี่ยจะมีทั้งอุ๊ยโต๊ะสนุ๊ก
อุ้ย
แต่ห้องนี้มืดมากเลยนะ
แล้วก็มี อืมไม่เป็นไรเรากินข้าวตอนกลางวันอยู่แล้วตอนกลางคืนเราแยกย้ายกันไปนอนพี่ไมค์อ้
ควรแบ่งแสงไฟจากห้องฉันมา
อ้าว
าวๆๆๆๆ
<laughs> เดียว
เอา
เอามาโยนข้าวทิ้งอ่ะ
เออทำไมโยนทิ้งอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ค่อยหล่อย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วงั้นกินเลยแล้วกันงำ
โอ๊ยบูบี้ กินแบบนี้อีกแล้วไม่กลับปาร์ตี้เลยนะ
หิวอะหิวแล้วกินเลย
เออหิวอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องกลางของพวกเรานะคะก็จะมีพวกเตาต่างๆที่ทำอาหารเพราะว่าแต่ละห้องเนี่ยจะไม่ค่อยมีเตาเพราะไม่อยากให้กลิ่นอาหารติดห้องเท่าไรนะคะ
ใช
ยกเว้น่
อืม
ห้องแจงจะมีแบบพวกไมโครเวฟนิดๆหน่อยๆอะไรแบบเนี้ย
อุ๊ย ไหนไปดูซิจะถึงยัง
นี่ๆๆห้องฉันอยู่นี่ห้องฉันอยู่นี่อันนี้คือห้องของเราเองนะคะซึ่งห้องของเราเนี่ยจะจัดเป็นสไตล์แบบ minimal แล้วก็
อุ้ย
พอเดินเข้ามาเนี่ยอย่างแรกที่ทุกคนจะได้เห็นนะคะก็คือโต๊ะกินข้าวแล้วก็มีต้นไม้ต้นจิ๋ววางอยู่ตรงกลางด้วยเป็นการประดับตกแต่งที่
ว้าว
อ๋อ
งดงามมากๆนะคะเราอยู่บ้านต้นไม้บ้านต้นไม้ใหญ่แล้วต้นไม้อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเล็กจิ๋วโอ้โฮสว่างเชียว
ไม่
มันไม่จิ๋ว
เฮ้ยพี่
จิ๋วแล้ว
แล้ว
ไม้พี่ไม้ไม่เอา
พี่ไม้อ่ะ
มันไม่ค่อยจิ๋วแล้วนะ
กลายเป็นต้นกระบองเพชรแล้วนี่
โอ้โฮฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นฉันจะไม่แนะนำต่อด้วยจนกว่าจะทำให้ต้นไม้ฉันเล็กลงได้
มันย่ออย่างอื่นแน่
<laughs>
เสียวโต๊ะ
เฮ้ยถูกว่ะ เสียวโต๊ะหาย
นี่
โต๊ะย่อ
เท่านั้นแหละ พี่ไม้อย่าทำลายของคนอื่นดิของตัวเองคนอื่นยังไม่ทำเลย
โอเค ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ก็ตรงนี้เนี่ยจะมีโซนครัวนะคะมีตู้เย็นต่างๆมีที่ทำอาหารขนมปัง
ๆอ่า
ไมโครเวฟ
มีขนมปังปิ้งก็มาปิ้งได้นะแล้วก็มีไมโครเวฟด้วยนะคะส่วน
อืม
อู
เตียงเนี่ยจะจัดเป็นสัดเป็นส่วนจะไม่ค่อยสว่างเท่าไรเพราะว่าฉันชอบนอนแบบที่มืดๆก็เลยตรงนี้จะมืดหน่อยแล้วก็พร้อมกับ
้ เออสวยนะเนี่ย
อ๋อ
ห้องนั่งเล่น
อันนี้อะไรอะถังขยะเหรอ
เป็นไง ใช่อันนั้นแจกันแจกัน
ว้าว
อ๋อนึกว่าถังขยะ นึกว่าถังขยะ
อยากลงเลย
มีถังขยะอยู่นี่ถังขยะอยู่นี่พี่กิต
อ๋ออ๋ออ๋อนี่เองอ๋อ
เออถังขยะอยู่นี่มาต่อไปของใครอะ
กำลังกดลงเลย
ห้องสุดท้ายแล้วค่ะของหนูเองก่อนที่จะขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอกับนี่เลยค่ะทุกคนไอ้หนอนตัวนั้นมันไข่เอาไว้ตรงนี้นะ
เฮ้ย
อี
<laughs>
โอ๊ยสกปรกอะเหมือนชานมไข่มุกเลยอะ
มันหอยเชอรี่มากกว่า
ไม่ไม่ไม่ห้ามทำร้ายไข่น้องนะอันนี้มันแบบมันขึ้นมาแฮร์รี่มันขึ้นมาเฮ้ยพี่อย่าทำแฮร์รี่นะนี่ไข่ของแฮร์รี่
ปิ้ว
เฮ้ย
ไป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 ก่อนที่พวกพี่จะดีดไข่แฮร์รี่หนูหมดนะขึ้นมาข้าง
ดีดไปดูแล้ว
รู้สึกขัด
บนมาห้องหนูกันดีกว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องโทนสีม่วงแล้วก็มีความระยงระยาง
อ๋อไอ้
อืม
ยงระยางแต่ไม่หมดเลยเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
หนูเน้นเป็นแบบเถาวัลย์ไงแบบต้นไม้
เป็น เป็นทาซานเหรอ
อ๋อเถาวัลย์
ใช่ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะทุกคนเพราะว่าจะมีแค่โซฟาดูทีวีแล้วก็มีแค่เตียงก็คือกะว่าแบบเออมาถึงปุ๊บนอนเลย
ไหนโอ้โห เฮ้ยดูดิพี่ขึ้นมาข้างบนได้ด้วยดูดิ
เออๆๆมันก็ดีอยู่
ใช่พี่สามารถเล่นข้างบนได้สามารถนี่เราสามารถขึ้นตรงนี้เราก็ไปสวดสวงได้นะ
อ๋อสอดส่องพวกพนักงาน
กอดซอง
IKEA แต่พนักงาน IKEA ที่อยู่ข้างล่างอะมองขึ้นมาก็ไม่เห็นพวกเราหรอกเพราะว่าเราแบบอยู่สูงมาก
โหสูงมากเลยนะ
ใช่ถ้าตกลงไปคือตายนะ
ผมเสียวอยู่เนี่ย
อืมน่าจะตายแหละ
ระวังตัวกันด้วยล่ะ
เออดีอะ รอบนี้เราทำบ้านได้ออกมาค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะทุกคนคือแบบมันดูลงตัวแล้วดูอลังการมากๆเลยด้วยอะ
โอ้ย
ใช
เดี๋ยวเพื่อนๆน่าจะได้เห็นมุมที่แบบว่าเราอยู่ไกลๆเนาะว้าย
่ ไปเราไปดูกันไหมไปดูกันมุมไกลๆกันไหมเดี๋ยวพาไปดู
ไป
ดู
ไหม
ๆๆๆๆฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ดูตรงไหนดูตรงไหน
โอ้โฮ
โอ้โห อันนี้คือมุมที่อลังการมากนะคะทุกคน
ใช่อลังการโคตร
โอ้ย
สวยมาก
ไว้ปางบังเต็มหัวเลย
ฉันเห็นอยู่ฉันอยู่คนเดียวเห็นชัดเจน
ให้ดูให้ดูให้ดู
โอ้โฮ โคตรสวยอะโอ้โฮบ้านต้นไม้เป็นบ้านต้นไม้ที่แบบอลังการมากๆนะคะสวยมากๆเลย
อืม แถมรายล้อมไปด้วยป่าด้วยเนาะ
ฉันชอบอะ ใช่ป่าที่แบบ
เหมือนแปลกเหมือนแปลก
แกเป็นคนทำผิดอะอืม
<chuckles> มันเหมือนแปลกแยกอยู่ห้องนึงอ่ะ
เออ ห้องไหน
ห้องไหนอะ
ในห้องสว่างๆนั่นแหละ
ห้องถ่ายสีอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอกมันก็ดูเป็นความแตกต่างที่ลงตัวได้
มันต้องมี คอบันเทิงอยู่วะ
ใช่ครับเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคนสำหรับการสร้างบ้านต้นไม้ของพวกเราทั้ง4คนในวันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องปางสุนีวิวีจุ๊บแจง Channel นะคะพี่ไมค์ Sir Mikey นะคะแล้วก็พี่กิต Eva Gamer นั่นเองเนาะ
ใช่แล้วครับผม
อุ๊ยอลังการมากรอบนี้ทำแล้วรู้สึกประทับใจมากๆนะคะชอบมากๆเลยด้วยแต่ว่าถ้าใครอยากให้เราสร้างอะไรแบบไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่าง
ใช่ ใต้คลิปได้เลยนะคะ
ใต้ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยพวกเราทั้ง4คนคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะครั้งนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยชอบห้องไหนอย่าลืมเม้นต์มาบอกกันนะ
ห้องหลักสีชัวร์
ห้องเลย
ห้องวิจัยต้นไม้